นำทุกท่านไปที่มิตรผลสเตเดียมชมเกมระหว่างราชบุรี มิตรผล เอฟซี ครับเปิดบ้านพบกับโปลิศ เทโร เอฟซี
เจ้าบ้านราชบุรี มิตรผล เอฟซี นั้นอยู่อันดับที่ หก นะครับ ก็เจอโปลิศ เทโร เอฟซี อยู่อันดับที่ สิบ ครับมาดูรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นของทีมราชบุรี มิตรผล เอฟซี กันก่อนนะครับ วันนี้มาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนโปลิศ เทโร เอฟซี วันนี้ก็มาในระบบ สี่ สาม สาม เช่นเดียวกันครับ
นับถอยหลังกันก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นครับผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมครับบุกจากซ้ายไปขวานะครับราชบุรี มิตรผล เอฟซี ครับ มาอีกทีนึงครับคราวนี้สลับเป็นฟิลิปโรเลอร์บ้างนพพลนี้ต้องมาป้องกันก่อนแล้วหนึ่งสองกันโรเลอร์ทะลุมาแล้วฟิลิปโรเลอร์เข้าซ้ายก้มหน้าแล้วลองซัดดูโอ้โหเซฟได้ไหมเรียบร้อยครับปูปัดไม่ออกแล้วครับจังหวะนี้ครับ ฟิลิปโรเลอร์ครับยิงให้กับราชบุรี มิตรผล เอฟซี ขึ้นนำโปลิศ เทโรไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
ดูครับจังหวะทำชิ่งกับสเวนลองจิวครับชากมันกรอบเขตโทษหลบแล้วก็กดด้วยเท้าซ้ายลูกนี้ครับโอ้โหปัดแล้วนะครับประสิทธิ์ประดุงโชคแต่ปัดไม่อยู่ครับดูโยกหลบมาแล้วยิงด้วยเท้าซ้ายแบบไม่ค่อยถนัดด้วยนะครับแต่ว่าบอลตกพื้นครับ รับยากครับประสิทธิ์ประดุงโชคนี่ครับกระดอนตกพื้นพยายามจะปัดนะครับแต่ว่าบอลไม่ออกครับตรงตะข่ายเข้าไปครับ
คือปล่อยให้ลองจิวได้บอลนี้ก็อันตรายนะครับเลยพยายามชิงเล่นก่อนแล้วจังหวะนี้ทะลุมาน่ากลัวครับเกียรติศักดิ์เกียรติศักดิ์ไหลมาโดนดักไว้ได้ก่อนบอลจังหวะสองยิงไกลแล้วโอ้โหเอารับโอ้โห
ดูครับจังหวะเนี่ยครับพาบอลขึ้นมาเองนะครับแบ็กซ้ายกิตติศักดิ์เจียมอุดมแล้วจ่ายเข้ามาครับจังหวะสไลด์ขวางบอลเคลียร์ไม่ขาดครับมาเข้าทางกฤษณานนท์ศรีสุวรรณได้ยิงครับ
แล้วจังหวะคาราบุเอคาราบุเอยังคลองได้อยู่เอาละครับเปลี่ยนมาทะลุมาอันตรายเลยครับฟิลิปโรเลอร์ฟิลิปโรเลอร์มองข้างในเปิดเรียนลูกนี้เอาสกัดไม่ดียิงลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยเลยครับสองต่อศูนย์ครับโอ้โหจังหวะซัดของสิทธิโชคกันหนูครับราชบุรีทิ้งห่างไปอีกแล้ว
ดูครับจังหวะ พาบอลมานะครับไหลมาของคาราบูเอมาที่ฟิลิปโรเลอร์ด้านขวาไหลเข้ามาจังหวะแนวรับครับเคลียร์ไม่ขาดครับจังหวะนี้ อืมดูครับฟิลิปโรเลอร์ปาดเข้ามาในกรอบเขตโทษนะครับจังหวะที่จะพยายามที่จะเคลียร์ออกไปครับแต่ว่ามันบอลไม่ไปครับ นี่ครับสุดท้ายกระดอนมาเข้าทางครับสิทธิโชคกันหนูครับ
อาทิตย์เปิดเข้ากลางแม่สกัดไม่ดีโอ้โหโดนเสียบผู้สินว่าไงไม่ว่าอะไรครับ เล่นกันต่อครับไม่ฟาวแล้วมาอีกแล้วครับซิเฟนลองจิวลองจิวดึงรอตัวตรงกลางครับอภิวัตเติมขึ้นมาลองจิวความเร็วมีอยู่แล้วโอ้โหดูครับพาทัวร์เลยครับลองจิวแล้วเปิดเข้ากลางมาโล่งๆยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับสามต่อศูนย์ครับจังหวะลูกนี้เป็นอภิวัตเพ่งประโคน
นี่ครับดูครับจังหวะที่เป็นลองจิวครับนี่กระชากหนีกวานาฮีมาแล้วก็ มองเพื่อนในกรอบเขตโทษครับไหลมาอภิวัฒน์เพ็งประโคนนะครับนี่ก็สามคนแล้วยืนตรงนั้นครับหลุดหมดเลยครับโอ้โหบอลลอดแขนเข้าไปครับ ดูครับเป็นน้องจิว จ่ายมาอภิวัตวิ่งมาครับมาจบตรงนี้เป็นประตูครับ
ฟิลิปโรเลอร์ เปิดยาวข้ามมาเลยครับบอลมาถึงอภิวัตร อภิวัตรบังก่อนครับมีเพื่อนอ้อมหลังไปแล้วแต่ผู้ตัดสินเป่าล้ำหน้าและผู้ตัดสินก็เป่าจบครึ่งเวลาแรกไปเลยนะครับราชบุรี
อืม
มิตรผล เอฟ ซี ครับนำโปลิศเทโรอยู่สามประตูต่อศูนย์ครับขอให้คุณผู้ชมกลับมาติดตามเกมครึ่งเวลาหลังนะครับระหว่างราชบุรี มิตรผล เอฟ ซี กับโปลิศ เทโร เอฟ ซี กันต่อนะครับ เอาละครับมาอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันครับสันติธรให้มาที่ธีรเทพธีรเทพเปิดโด่งเข้ามาแล้วลูกนี้ขึ้นไปมงบอลจังหวะสองจะยิงโอ้โหลูกนี้นี่ยิงไม่โดนนะครับอาทิตย์บุตรจินดาครับ
ไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าฟิลิปโรเลอร์แก้เขินก่อนนะครับจังหวะนี้ดูครับจังหวะเปิดของรีซอร์เทพวิโนไทยครับเปิดมาด้วยเท้าซ้ายแล้วจังหวะเคลียร์บอลไม่ขาดของปฐมชัยหม่งนะครับแล้วจังหวะนี้จะพยายามจักรยานอากาศนะครับของอาทิตย์บุตรจิดา
เอกชัยครับเปิดโด่งมาลูกนี้ชูลาป้ามงย้อนมาตรงกลางและโขกโอ้โหเอาแล้วครับไล่มาแล้วครับควานแตฮีครับไล่มาเป็นหนึ่งต่อสามครับ
แต่ว่าผู้ตัดสินเช็ค วี อาร์ ก่อนนะครับ
ก็ต้องเช็ค กับทุกประตูที่เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับเพื่อให้ ชัวร์ครับ
กับฟิลิปโรเลอร์นะครับแล้วมือดูถ้าจะฟาวก็จังหวะดูมือนะครับแต่ว่าผู้ตัดสินต้องเช็คเพื่อความชัวร์ครับ
แต่ถ้าดูมุมเมื่อสักครู่เนี่ยผู้ตัดสินก็ไม่ได้อยู่ไกลจากเหตุการณ์เท่าไหร่แล้วก็มุมมองถือว่าเคลียร์นะครับแล้วจังหวะแรกเนี่ยเขาไม่ได้เป่าฟาวอะไรนะครับแล้วตรงสองนี้ไม่มีอะไรอยู่แล้วครับก็แค่ตรงแรกเนี่ยแหละครับว่าเป็นยังไงครับแล้วก็ตัดสินว่า
อืมครับ ครับ อืมไม่ให้
ไม่มีอะไรครับ
เนี่ยครับสุดท้ายไม่ได้ครับ
ชูลาป้ามาถึงอาทิตย์ครับอาทิตย์ลากเจี้ยวหาฟิลิปโรเลอร์ก่อนครับอาทิตย์แล้วเลือกที่ดราแกนบอสโควิชยิงโอ้โหยังบล็อกไว้ได้อยู่ครับ มีชนกันอีกทีผู้ตัดสินให้ลุกเล่นต่อครับ ซ้ายชมพูเปิดเข้ากลางมาแล้วอาทิตย์พลิกหนีซ้ายสุดมีเติมให้ดราแกนก่อนดราแกนบอสโควิชเปิดโด่งลูกนี้ชูลป้ามงแล้วก็ปัดข้ามคานไปก่อนแล้วครับกำพล
โอ้จังหวะเปิดมาครับดูดาแกนบอสโควิดเปิดมาในกรอบเขตโทษแล้วมาถึงเตียโก้ชูลป้าที่สูงกว่าครับ
ทุ่มยาวมาเลยครับเกียรติพักได้ ให้เอกชัยยาวไปหน่อยครับแล้วเอกชัยหลุดตำแหน่งไปแล้วด้วยนะครับเกมโต้กลับมาแล้วครับลองจิวหลุดมาแล้วครับความเร็วมีกว่าเร็วกว่าแน่นอนครับลองจิวลองจิวหลุดเดียวแต่แตะยาวไปไหมสุดท้ายโอ้โห แตะยาวไปหน่อยก็ซิเฟนลองจิวนะครับ พยายามจะเข้ามากดดันครับกำพล ลูกนี้นี่ลองจิวยังแปะคืนกลับมาได้เอกลักษณ์ ทิ้งมาข้างหน้าและข้างหน้าขยับแล้วครับให้ไหมไม่ยอมให้ครับปาตินโยขวาสุดมีครับแล้วโอ้โหจ่ายสวยมากครับลูกนี้ฟิลิปโรเลอร์จับบอลแล้วมองข้างในฟิลิปโรเลอร์ยังไงไหลโล่งๆยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โห เพื่อนเนี่ยวิ่งขอมาแต่ไกลเลยครับแล้วก็เป็นปฐมชัยครับยิงลูกที่สี่ให้กับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นำห่างโปลิศเทโรไปอีกแล้วนี่ดูอีกทีครับภาพช้า
ดูครับจังหวะนี้ฮาเวียร์ปตินโยนี่เพื่อนนี้ด้านซ้ายนี่มีเยอะแยะก็ไม่จ่ายเลือกจ่ายด้านขวาครับให้ฟิลิปโรเลอร์นี่ครับโยกหลอกมาครับจ่ายให้กับปฐมชัยศรีสกุลลูกนี้ครับโอ้โหทำได้ดีครับฟิลิปโรเลอร์มองในกรอบเขตโทษครับก่อนที่จะไหลมาให้กับปฐมชัยศรีสกุลที่เติมเกมขึ้นมาครับ
ก็ชนะในวันนี้ของราชบุรีก็ไปเบียดพวกอันดับด้านบนได้เลยนะครับ ในการลุ้นโควต้า เอฟ ซี Champions League เลยครับ แล้วก็จบเกมครับ ราชบุรี มิตรผล เอฟ ซี ครับ วันนี้เอาชนะโปลิศ เทโร เอฟ ซี ไป สี่ ประตูต่อศูนย์ครับ